รีวิวอนาคต Tomorrow and I ตอนนิราศแกะดำ
นุ่นน่ะเขาไปสบายแล้ว
ใจได้ยังไงว่านุ่นเห็นด้วยกับสิ่งที่แกจะทำ
นุ่นต้องโอเคอยู่แล้ววี
ไม่มีสิทธิ์มาจัดการเรื่องลูกของฉันผมไม่สิทธิ์ผมเป็นผัวนุ่นไง
ก่อนจะมาฟังรีวิวกันเน้นย้ำกันอีกทีนะครับว่ารีวิวในคลิปนี้เป็นรีวิวซีรีส์อนาคต Tomorrow and I ในตอนนิราศแกะดำตอนเดียวเท่านั้นครับเนื่องจากเงื่อนไขเรื่องเวลานะครับทำให้เราไม่สามารถดูซีรีส์ในชุดนี้ทีเดียวแล้วก็มารีวิวเป็นคลิปเดียวได้เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปข้างต้นครับว่านี่จะเป็นการรีวิวในตอนนิราศแกะดำเท่านั้นและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับสำหรับคนที่ใจร้อนซีรีส์ในตอนนิราศแกะดำนะครับถ้าจะให้สรุปง่ายๆในเบื้องต้นก็คือนิราศแกะดำคือซีรีส์ที่ลงตัวมากที่สุดในชุดซีรีส์ชุดนี้ครับไม่ว่าจะเป็น production งานออกแบบ ซี จี ไอ ทุกอย่างที่ถูกออกแบบไว้ในซีรีส์ในตอนนี้ครับทำได้ลงตัวมากๆคือผมไม่ได้บอกว่า ซี จี มันเนียนกริบแบบว่าไม่มีรอยเลยนะครับมันก็มีบ้างนะอาจจะด้วยงบประมาณด้วยอะไรแต่ว่าทุกอย่างมันถูกออกแบบมาดีครับมันดูแล้วมันเนียนตามันดูแล้วเราเชื่อว่าโลกอนาคตมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นแบบนี้ประกอบกับเนื้อเรื่องที่ถูกเล่าในซีรีส์ในตอนนี้ครับค่อนข้างทำได้ดีครับเรียบเรียงเนื้อหาได้ดีพล็อตหลักพล็อตย่อยสอดประสานกันได้ค่อนข้างดีครับแถมยังมีการแสดงที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการแสดงที่เดือดที่สุดในซีรีส์ชุดนี้ครับเดือดในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าตัวละครจะต้องมาปะทะกันนะครับแต่หมายถึงว่าการแสดงของแต่ละคนกับบทบาทที่ได้รับเนี่ยแต่ละคนทำได้ถึงใจมากๆครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังรีวิวสั้นๆว่าตอนนี้มันดีไหมควรค่าแก่การดูหรือเปล่าผมบอกได้เลยครับว่าตอนนี้ควรค่าแก่การดูครับท่านสามารถไปกดดูได้เลยครับนี่ก็คือรีวิวสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ใจร้อนส่วนใครที่อยากฟังจนจบเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเริ่มแรกก็คืออย่างที่บอกไปครับว่างาน production การออกแบบเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างลงตัวแล้วก็น่าจะเป็นตอนที่ผู้สร้างค่อนข้างปล่อยของได้เยอะนะครับมีทั้งซีนที่อยู่บนโลกแล้วก็งานออกแบบสถานีอวกาศมีทั้งซีนบนดวงจันทร์มีทั้งซีนห้องแลบผมว่าทำได้ค่อนข้างดีครับมีการดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างลงตัวไม่ประดักประเดิดจนเกินไปครับอย่างซีนที่อยู่บนอวกาศหรือซีนที่อยู่บนดาวไม่ใช่ดาวอังคารสิบนดวงจันทร์นะครับเป็นซีนที่มีค่อนข้างไม่เยอะนะครับซีนอวกาศซีนอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยมีไม่เยอะแต่ว่าทำได้ดีครับคือดูแล้วค่อนข้างแบบอุ๊ยมันเชื่อได้ว่าถ้าคนไทยไปอวกาศจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นทำนองนี้แหละนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นครับว่างาน ซี จี มันเนียนกริบเลยไหมก็ไม่ครับมีจุดที่มันมองออกแหละว่ามันลอยแต่ว่าด้วยความที่สิ่งแวดล้อมโดยรอบนะครับเขาออกแบบไว้ดี setting ฉากต่างๆไว้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ซี จี มันมีลอยไปบ้างเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ขัดอะไรนะครับประกอบกับบทภาพยนตร์ในซีรีส์ในตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับพอทุกอย่างมันประกอบกันแล้วก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยสำหรับการ setting โลกในซีรีส์ในตอนนี้เนี่ยเฉพาะในการ setting โลกนะครับผมสามารถให้ได้เลยสิบเต็มสิบครับชอบมากๆต่อมาครับไหนๆก็พูดเรื่องบทแล้วก็มาขยี้เรื่องนี้ซะเลยครับผมว่าบทในตอนนี้เนี่ยมันเล่าจริงๆมันเล่าหลายอย่างนะครับแต่ว่า เขาสามารถเรียบเรียงได้ค่อนข้างเรียบเนียนเขาเล่าในหลายๆประเด็นแต่ว่ามีการทำให้ทุกๆประเด็นเนี่ยมันมาสอดรับกันได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกันอย่างแนบเนียนนะครับไม่ได้ดูสเปะสปะไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องศีลธรรมประเด็นเรื่องความหลากหลายทางเพศประเด็นเรื่องความสัมพันธ์นะครับรวมถึงประเด็นการเมืองครับจะเห็นว่ามันเล่าหลายประเด็นครับแต่ว่าทุกประเด็นเนี่ยมันไม่ได้แย่งซีนกันเองเพราะว่ามันมีความหนักเบาในแต่ละประเด็นครับเหมือนกับเขาตกตะกอนได้ว่าประเด็นไหนควรจะเล่าตอนไหนประเด็นไหนควรจะอยู่ตรงไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นประเด็นทางการเมืองครับหลังๆเราจะเห็นว่ามีหนังที่พยายามเล่าประเด็นทางการเมืองอยู่เยอะนะครับแต่ว่าบางเรื่องมันก็เล่าเยอะเกินไปบางทีเราดูหนังเราก็อยากจะผ่อนคลายใช่ไหมครับเพราะว่าในความเป็นจริงของเราเนี่ยเราก็ติดตามเหตุการณ์บ้านเมืองจนเราปวดหัวแล้วเราก็อยากจะหลบไปในโลกของภาพยนตร์บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ซีรีส์ในตอนนี้ค่อนข้างทำได้ดีนะครับประเด็นทางการเมืองมันมีไม่เยอะแล้วก็ไปอยู่ถูกจุดถูกที่ถูกเวลาอยู่แล้วเราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องใส่มานะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูแล้วคิดตามเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนี้แบบเต็มๆก็ได้นะครับสำหรับประเด็นทางการเมืองแต่ว่าเอ่ยถึงนิดๆหน่อยๆพอครับถ้าคนดูดูแล้วตกตะกอนไปคิดตามเดี๋ยวคนดูจะเก็ตเองแต่ถ้าใครไม่ได้สนใจที่จะคิดตามในประเด็นนี้ก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังสนุกอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นมันจึงลงตัวพอดิบพอดีส่วนประเด็นทางด้านอื่นๆที่ซีรีส์มีการเล่าเนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันมีประเด็นใหญ่มีประเด็นย่อยซึ่งเล่ากันได้สอดรับเป็นอย่างดีอย่างประเด็นหลักๆก็คือประเด็นเรื่องศีลธรรมในการโคลนนิ่งใช่ไหมครับที่เขาใส่ไว้แล้วล่ะในตัวอย่างคือเขาไม่ได้กักอะไรนะครับว่าเขาจะเล่าเรื่องนี้แล้วมันก็จะมีพล็อตย่อยไปในเรื่องของความหลากหลายทางเพศรวมถึงความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับผมขอยกตัวอย่างประเด็นหนึ่งแล้วกันครับเพื่อให้เห็นภาพในการเล่าประเด็นต่างๆเหล่านี้ให้มันสอดรับกันยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยรักลูกมากๆแต่วันหนึ่งเมื่อรู้ว่าเฮ้ยลูกไม่ได้อยากจะเป็นเพศที่ตัวเองเป็นอยู่แต่อยากจะเป็นเพศอื่นทำไมพ่อแม่บางคนถึงเลือกที่จะไม่รับฟังแล้วก็บังคับขู่เข็นให้ลูกเนี่ยต้องเป็นในแบบที่ตัวเองต้องการเท่านั้นสรุปแล้วพ่อแม่เนี่ยรักเราหรือพ่อแม่รักตัวเองกันแน่ถึงบังคับให้ต้องเป็นแบบที่เขาต้องการเท่านั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างครับที่ประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันก็สามารถเล่าได้ทั้งความสัมพันธ์ของตัวละครสามารถเล่าได้ทั้งประเด็นของความหลากหลายทางเพศนะครับมันก็จะมีประเด็นประมาณนี้นะครับถูกเล่าอยู่ภายใต้โครงเรื่องใหญ่ๆที่เขากำลังเล่าเรื่องของศีลธรรมในการโคลนนิ่งมนุษย์อยู่ครับคราวนี้เนี่ยภายใต้ภาพใหญ่ที่เขาเล่าเรื่องของการโคลนนิ่งมนุษย์เนี่ยก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับมันก็จะมีการถกเถียงกันนะครับของตัวละครว่าเอ๊ะในการโคลนนิ่งมนุษย์เนี่ยมันควรทำไหมมันมีข้อดีข้อเสียยังไงมีข้อดีแล้วข้อดีมันมากมายขนาดไหนแล้วในส่วนของข้อเสียล่ะมันเป็นประมาณไหนมันควรจะทำไหมนะครับมันมีการถกเถียงในเรื่องนี้ก็จริงๆก็ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับแล้วส่วนตัวของผมเองผมเป็นคนชอบเรื่องราวประมาณนี้อยู่แล้วนะครับคือผมเนี่ยชอบจินตนาการถึงแนวคิดทางวิทยาศาสตร์นะครับสมมุติว่าเราจะโคลนนิ่งมนุษย์คนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มนุษย์ที่ถูกโคลนขึ้นมา สมมุติว่าเพื่อนสนิทเราตายแล้วเราโคลนนิ่งเพื่อนสนิทเราขึ้นมาเนี่ยคนที่ถูกโคลนนิ่งขึ้นมาคือเพื่อนสนิทเราจริงๆหรือเปล่า สมมุติว่าในการโคลนนิ่งครั้งนี้มีการบอกว่าเฮ้ยเราย้ายคลื่นสมองมาจากคนคนนั้นจริงๆเลยพอเราคิดตามเนี่ยเราสามารถย้ายคลื่นสมองได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพียงแค่การก๊อปปี้ถ้ามันเป็นการก๊อปปี้เนี่ยมันเท่ากับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเพื่อนสนิทเราก็ตายไปแล้วจริงๆนะในตัวจริงเนี่ยคนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่มันก็เป็นแค่ร่างก๊อปปี้หรือเปล่าคืออันนี้เนี่ยผมเป็นคนชอบคิดอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่ได้บอกว่าหนังเล่าเรื่องนี้แบบนี้เป๊ะๆนะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าเออหนังมันชวนคิดในประเด็นประมาณนี้นะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมบอกว่าผมชอบมากๆนะครับก็คือการแสดงคือการแสดงของตัวละครหลักในทุกๆตัวเนี่ยโอ้ทำได้ดีเกินคาดเกินกว่าที่ผมคิดไว้มากๆยกตัวอย่างเช่นคุณบอยปกรณ์นะครับคือผมเคยดูผลงานของคุณบอยปกรณ์นานแล้วล่ะในสมัยที่เขาเล่นละครนะครับซึ่งในการเล่นละครเนี่ยคุณบอยปกรณ์ก็เล่นดีอยู่แล้วแต่ละครมันก็จะมี acting แบบละครนะครับมันจะมีความแอบ over acting นิดๆหน่อยๆแต่พอเขามาแสดงในซีรีส์ในการแสดงที่เป็นแบบการแสดงภาพยนตร์นะครับอู้คุณบอยปกรณ์ทำได้ดีทำได้ธรรมชาติมากๆพอถึงซีนอารมณ์ก็คุณบอยปกรณ์ก็เอาอยู่นะครับคือเล่นได้ถึงใจมากๆในซีนดราม่านะครับส่วนนักแสดงอีกคนหนึ่งครับนักแสดงนำอีกคนหนึ่งก็คือคุณอิงค์วรันธรซึ่งอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างว่าตัวละครของเธอจะต้องตายนะครับแต่ถึงแม้ว่าตัวละครของเธอจะตายเนี่ยแต่มันก็จะมีเล่าในฉากย้อนอดีตฉากอะไรแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันมีการปรากฏตัวเยอะนะครับถึงแม้ว่าตัวละครของเธอจะตายแล้วผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในการแสดงของอิงค์วรันธรมากๆครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้แหละว่าเธอเคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่เธอเล่นไว้ก่อนที่จะมาเดบิวต์เป็นนักร้องอีกนะครับซึ่งนานมากๆแล้วผมก็เลยไม่เคยดูแล้วผมก็รู้จักเธอในฐานะนักร้องมากกว่านะครับแล้วก็ไม่คิดว่าเธอจะเล่นได้ดีขนาดนี้ซึ่งการแสดงของเธอที่ออกมาเนี่ยมันก็ดีมากๆครับในซีนที่มันจะต้องเป็นธรรมชาติมีฉากรักกุ๊กกิ๊กกับคุณบอยปกรณ์เธอก็ทำได้ดีนะครับบทพูดธรรมชาติเนียนตาพอถึงซีนดราม่าก็เอาอยู่ครับเรียกได้ว่าเธอเป็นนักแสดงคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยนะครับสลัดภาพในลุคของนักร้องหวานๆใสๆได้แบบอยู่หมัดเลยนะครับถ้าใครสบประมาทว่าอุ๊ยซีรีส์เนี่ยตอนนี้ใช้คนดังใช้นักร้องที่กำลังเป็นกระแสมาเล่นไม่ได้เน้น acting ไม่จริงครับคุณต้องเปิดดูแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหอิงค์วรันธรแสดงได้แบบเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพอีกหนึ่งคนเลยนะครับส่วนนักแสดงประกอบคนอื่นๆทั้งคุณปอยตรีชฎาหรือว่าคนที่เล่นเป็นคุณพ่อคุณแม่น้องสาวอะไรก็ โดยภาพรวมก็ทำได้ดีนะครับหรือนักแสดงรับเชิญต่างๆที่มีการเอาคนดังมาแสดงเป็นคนนู้นคนนี้ที่โผล่มานิดๆหน่อยๆเนี่ยทุกคนทำการแสดงได้ค่อนข้างเนียนตาไปกับเนื้อเรื่องไปกับการแสดงของนักแสดงหลักนะครับไม่มีใครที่แสดงโดดขึ้นมาแล้วมันดูแปลกๆเลยเพราะฉะนั้นในส่วนของการแสดงโดยภาพรวมถือว่าทำได้ดีมากๆครับนี่ก็เป็นการพูดถึงในส่วนของข้อดีนะครับที่พูดมาทั้งหมดคือข้อดีแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียเลยสำหรับผมนะครับสำหรับผมเนี่ยข้อเสียที่มองเห็นได้ชัดๆมีอยู่สองจุดแล้วกันนะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ติดขัดอะไรแต่ผมก็ดูแล้วก็รู้สึกนิดหน่อยนะครับอย่างแรกก็คืออย่างที่บอกว่ามันมีการเล่าเรื่องได้ค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่มันเกิดปมขึ้นแล้วก็ตัวละครนี้เขาจะต้องแก้ปัญหาโดยการบุกไปสถานที่สถานที่หนึ่งแล้วก็ทำภารกิจอะไรบางอย่างที่มันจำเป็นต่อเนื้อเรื่องนะครับคือตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือมันดูง่ายเป็นนิดนึงนะครับในการบุกไปทำอะไรบางอย่างของตัวละครนี้แต่ก็เข้าใจได้ครับว่าเนื้อเรื่องมันต้องไปต่อแล้วก็มันก็หาทางลงยากว่าตัวละครเขาจะต้องทำแบบไหนได้ก็เลยเข้าใจทางเลือกที่เขาไปในทางนี้นะครับนี่คือจุดแรกแล้วกันนะครับว่าเออมันก็เป็นข้อสังเกตมองเป็นข้อเสียได้ส่วนอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับสำหรับผมก็คืออ่าอย่างที่บอกว่ามันมีการถกเถียงกันเรื่องของศีลธรรมเรื่องของควรไม่ควรในการที่จะโคลนนิ่งมนุษย์นะครับแล้วมันก็มีการปะทะกันของความคิดทั้งสองด้านแล้วในเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเราตรงๆนะครับว่าอันไหนมันดีกว่าซึ่งดีนะครับในการถกเถียงกันเรื่องนี้มันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าในท้ายที่สุดในตอนจบบทสรุปของซีรีส์ในตอนนี้เนี่ยมันดันแบบว่ามันเหมือนเขาเลือกให้เราในแบบไกลๆนะครับคือบทสรุปของเรื่องนี้มันเหมือนตอบคำถามนี้ให้เรามากเกินไปหน่อยละกันมันก็เลยแลดูเหมือนว่าคำตอบที่ถูกเลือกในซีรีส์ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดถูกต้องมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆสิ่งที่ซีรีส์ในตอนนี้เล่าออกมาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับอาจจะอยู่ที่จริตความชอบแหละผมอาจจะชอบอีกแบบนึงก็เลยรู้สึกขัดใจกับตรงนี้นิดหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับอย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่าจริงๆผมไม่ค่อยชอบให้คะแนนเท่าไหร่ผมว่ามันตัดสินเป็นคะแนนได้ยากแต่ก็จะให้คะแนนไว้เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายแล้วกันนะครับตามความคิดของผมผมคิดว่าซีรีส์ในตอนนี้ผมสามารถให้ได้เก้าเต็มสิบคะแนนครับหนึ่งคะแนนที่หักไปก็ตรงข้อสังเกตอย่างที่บอกไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับสำหรับซีรีส์อนาคตในตอนนิราศแกะดำสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
นุ่นน่ะเขาไปสบายแล้ว
ใจได้ยังไงว่านุ่นเห็นด้วยกับสิ่งที่แกจะทำ
นุ่นต้องโอเคอยู่แล้ววี ไม่มีสิทธิ์มาจัดการเรื่องลูกของฉันผมไม่สิทธิ์ผมเป็นผัวนุ่นไง